สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอก้อยจันจิราลักษณ์นะคะ รวมถึงยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกกันด้วยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยเอาใจน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะเพราะว่าช่วงนี้มีการสอบแล้วก็กำลังจะก้าวไปสู่มหาลัยที่ใหม่หรือโรงเรียนใหม่นะคะวันนี้เรามาเปิดไพ่กันแบบเกือบส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะคะว่า สถานที่ใหม่โรงเรียนใหม่มหาลัยใหม่ของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
แม่หมอก้อยขึ้นหน้าจอให้นะคะมีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามค่ะเมื่อเลือกไพ่ได้แล้วนะคะให้อธิษฐานจิตบอกชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ บอกว่าขอให้การทำนายในคลิปนี้นะคะเป็นไปด้วยความแม่นยำและให้ตรงต่อดวงชะตาของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้ นำไปพิจารณาหรือวิเคราะห์นะคะเพื่อ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ เอาละค่ะท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งแม่หมอก็จะเริ่มเปิดแล้วนะคะอ่ะสถานที่ใหม่มหาลัยใหม่โรงเรียนใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่ค่ะหยิบไพ่ได้ไพ่ใบนี้นะคะค่อนข้างตรงกับหัวข้อมากเพราะว่าไพ่นี้คือไพ่ transformation หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าก็ มันคงตรงกับท่านที่เข้ามาดูคลิปพอดีเนาะเขาบอกว่าถึงเวลาที่ต้องหลุดพ้นจากสิ่งเก่าไปสิ่งใหม่ก็คือจุดจบคือจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นคุณที่กำลังดูอยู่เนี่ยคุณอาจจะจบสถาบันพอดีจบมสามจบมหกหรืออะไรทำนองเนี้ยที่ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนการเปลี่ยนแปลงและเป็นอะไรที่จุดสิ้นสุดและจุดเริ่มต้นนะคะถึงเวลาที่คุณจะกำลังหลุดพ้นจากสิ่งเก่า อ่าและวิถีชีวิตเก่าที่ ที่มันรู้สึกว่า พอแล้วล่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะเหมือนเออสอบผ่านแล้วก็ได้เข้ามหาลัยที่คุณตั้งใจด้วยนะ อ่าเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพจากเดิมเนี่ยค่ะไปสู่สภาพใหม่สู่เหตุการณ์ใหม่ๆทุกอย่างคือใหม่ทั้งหมดสำหรับคุณนะคะจงตั้งสติให้มั่นคงเพราะถึงจุดเริ่มต้นที่คุณต้องยอมรับแล้วว่าคุณจะต้องก้าวไปสู่ความเป็นตัวของตัวเองก้าวไปสู่ชีวิตจริงที่แท้ทรู <laughs> นะคะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับโลกใบใหม่ นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะท่านที่เข้ามาอ่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะเตรียมตัวตัวเองได้แล้วนะว่ายังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงคุณจะต้องไปอะไรที่ใหม่ๆอย่างแน่นอน เขาบอกว่าคุณจะต้องเป็นอย่างไรหรือคุณจะต้องทำตัวอย่างไร คุณจะต้องปรับปรุงตัวเองใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ เพราะว่าสถานที่ใหม่ที่คุณจะเจอเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิตจริงแล้วนะคะ ใครที่กำลังติดอยู่ในความที่ อ่า โลกสวย เออ โลกสวยอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มาก่อน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องสลัดคราบนางเอกออกมาเป็น อ่า นางเอกที่ต้องเผชิญโลกผจญภัยในโลกกว้างแล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าณขณะนี้ค่ะ คุณน่ะไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรลงไปมากมาย หรือไม่กล้าที่จะเด็ดขาดกับชีวิตของตัวคุณเองเนี่ยค่ะ เพราะกลัวว่ามันจะเหมือน อย่างเช่นนะ กลัวว่าจะอยู่ไม่ได้ เอ๊ะ จะไปที่ใหม่แล้วจะอยู่ได้ไหม จะเป็นยังไง เสียดายเพื่อนเก่าจังเลย หรือว่ามีความระลึกถึงเพื่อนเก่า ระลึกถึงสถานที่เดิมโรงเรียนเก่า เออ หรือมหาลัยเดิมๆที่คุณเคยจำเจอยู่นะคะ แม่หมอก้อยบอกเลยว่าคุณต้องทิ้งความคิดนั้นไป เพราะข้างหน้าคือสิ่งที่คุณต้องเจอ สิ่งที่เป็นชีวิตจริงจริงๆนะคะ สิ่งแวดล้อมที่คุณจะเจอเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ากับคนรอบข้างเนี่ยยังไม่มีความจริงใจต่อกันเท่าที่ควร เพราะว่าเป็นอะไรที่ต่างคนต่าง เอ่อ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่สนใจ ต่างคนต่างต้องเอาตัวรอดนะคะ และมีโอกาสที่จะเจอสังคมที่เมินเฉยต่อกัน และเป็นอะไรที่ เอ่อ แตกต่างกัน แล้วก็เรียกว่าสังคมเห็นแก่ตัวก็ว่าได้นะ อืม ถ้ารู้อย่างนี้ว่าคุณจะไปเจอกับสังคมเห็นแก่ตัวแล้วคุณต้องทำยังไง สิ่งที่คุณควรทำก็คือ คุณควรจะใจกว้างเข้าไว้ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ พยายามไปเจอเพื่อนเยอะๆ คุยกับเพื่อนเยอะๆ ถึงแม้ว่าสังคมเนี่ยมันจะดูกว้างเกินไปสำหรับเรา แต่มันก็ไม่ได้แย่นะคะ ความกว้างเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้นะคะ ต้องเรียนรู้มัน อืม และเป็นสภาวะแห่งความทุกข์ <laughs> อย่างหนึ่งณตอนนี้ เพราะคุณกำลังมีความกังวลว่าสถานที่ใหม่เนี่ยมันจะแย่หรือเปล่า รวมถึงคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณกังวล อย่างเช่น เอ๊ะ คุณจะไปอยู่ที่ใหม่เนี่ย คุณจะอยู่ได้ไหม เนาะ คนในบ้าน คนในครอบครัวคุณก็จะคิดว่าคุณเนี่ยจะต้องอยู่ไม่ได้แน่ๆเลย มีความกังวลเกิดขึ้นใน ในตัวคุณนะคะ แต่แม่หมอก้อยบอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่ามองโลกให้กว้างขึ้น แล้วก็ปรับทัศนคติเสียใหม่นะคะ คุณจะอยู่กับโลกกว้างของคุณหรือมหาลัยใหม่สถานที่ใหม่โรงเรียนใหม่ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นสเต็ปหนึ่งที่คุณกำลังโตขึ้นอีกด้วย และไพ่ใบนี้ยังบอกถึงอะไร ยังบอกถึงว่าคุณเนี่ยกับแฟนเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดคุณมีแฟนหรือเพื่อนสนิทนะ อ่า ณ ตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณมีแฟนหรือว่าเพื่อนสนิทอ่ะ คุณมีโอกาสที่จะ ห่างกันไปแล้วก็เลิกลากันไป และเพื่อนสนิทของคุณอาจจะไม่ได้ตามไปด้วย คุณอาจจะต้องไปคนเดียว แบบตัวคนเดียวโดดๆ อ่า มีเกณฑ์ต้องห่างเพื่อนสนิท มีเกณฑ์ต้องห่างแฟน มีเกณฑ์ต้องเหมือนเผชิญอะไรตัวคนเดียวนะคะ ขอเปิดไพ่อีกสักใบหนึ่งนะคะ มาดูว่าคุณจะเจอ เรื่องราวหรืออะไรดีๆ ในสถานที่ใหม่ของคุณนะคะ หรือว่ามหาลัยใหม่นะ โรงเรียนใหม่นะ คุณจะมีอะไรเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอจับอีกสักใบหนึ่ง นะคะ อ่า ได้ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คุณไปยังที่ใหม่เนี่ย คุณเปรียบเสมือน เฟรชชี่ เปรียบเสมือน เอ่อ เนี่ยจับได้แล้วไพ่นี้แม่นมาก เพราะว่ามัน มันสอดคล้องกับหัวข้อมากเลยอะ แบบ เหมือนคุณเปรียบเสมือนแบบ อะไรที่ใหม่เป็นเฟรชชี่ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เออ คุณจะมีความเป็นเสน่ห์มากๆ ทำให้อะไรรู้ไหม ทำให้เกิด การคล้อยตามได้ นั่นหมายถึงว่าจะมีคนเนี่ยค่ะ หรือรุ่นพี่หรือเพื่อนเนี่ยค่ะ เข้ามาชอบคุณ ทำให้คุณอาจจะคล้อยตามเขาไปได้ คุณจะมีตัวเลือกมากมายเลยที่จะเข้ามาชอบคุณในเรื่องของความรักนะ อ่า มันจะเหมือนมีมารมาคอยขวาง มาคอยแบบ หลอกล่อชักจูงให้คุณเนี่ยไปในทิศทางที่ไม่ดี อย่างเช่น พอเริ่มมีรุ่นพี่มาจีบมาชอบมา มาตามชอบพอคุณมาติดตามคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเข้าสู่สภาวะของการหลงตัวเองได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงเสน่ห์ เอ่อ หมายถึงเสน่ห์ แล้วคุณก็อาจจะมีความหลงตัวเองได้ แล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสไปเจอสังคมที่เหมือนเยินยอคุณจนคุณหลง คุณเคลิบเคลิ้ม ทำให้ อ่า ชีวิตคุณเนี่ย ผิดแผกไปจากเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เป้าหมายของคุณคือไปเพื่อเรียนให้จบไปเพื่ออะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคล้อยตามเด็ดขาดนะคะ เพราะการคล้อยตามเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยเรียนไม่จบได้อีกด้วยนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะไปเจอพบรักซะก่อน เรียนไม่จบไปมีแฟนซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หรือไม่ก็เพื่อนพาไปเสียเสียหายหายจนทำให้เราเนี่ยเรียนไม่จบนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณเนี่ยมีความมั่นใจในตนเองนะคะ เพราะเปิดได้ไพ่สองไพ่เนี้ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองอยู่แล้วแหละ แล้วก็เหมือนเตรียมพร้อมตั้งรับกับทุกสถานการณ์ แม้ว่าภายในใจคุณอาจจะมีความวิตกกังวลนิดหน่อยนะคะ แต่เนี่ยค่ะ ถ้าคุณรู้ทันเนี่ย อย่างที่แม่หมอก้อยบอกการดูดวงคือการให้รู้ทันแล้วก็ไม่ประมาท ถ้าคุณรู้ทันเนี่ยค่ะ คุณเนี่ยจะไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึก ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์นะคะ ไพ่ใบนี้แสดงถึงการตกเป็นทาสโดยไม่รู้ตัว ทำให้หลงไหลในคุณค่าทางวัตถุที่ได้มา รู้สึกอยากลอง แสวงหาอย่างไม่ยับยั้งชั่งใจ แล้วก็อาจจะแย่งชิงอย่างผิดศีลธรรม เนาะ อย่างเช่น อยากได้นู่นอยากได้นี่ เป็นการผิดศีลธรรมอะค่ะ แต่ก็ต้องวิตกกังวล เพราะว่าเกรงว่าจะสูญเสียเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าคือสูญเสียคือคุณอาจจะเรียนไม่จบก็ได้เนาะ เพราะเหตุนี้ค่ะ คุณจึงต้องระมัดระวัง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ตกอยู่ในกิเลสนะ ควรที่จะรู้ทันเนาะ รู้ รู้ทันความรู้สึกของตนเองอะค่ะ มีความอดทนแล้วก็ยับยั้งชั่งใจ ไม่ ไม่คล้อยตาม ไม่ปลดปล่อยอารมณ์ออกไปเกิน เกิน เกินกำลัง เกินความรู้สึกนะ และแต่ว่าไพ่ใบนี้มันมีความกล้าหาญเกิดขึ้นในตัวคุณนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีความกล้าหาญแล้วก็มีสติปัญญาดี มีความคิดดีว่าอันไหนดีเลว อ่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่ะ มันพยายามที่จะดึงคุณให้ลงไปในสิ่งที่เป็นกิเลสหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านเสน่ห์หรือความน่าชื่นชม ความน่าหลงไหล คือรอบตัวหรือสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมาหลงไหลชื่นชมในตัวคุณ แล้วก็จะมีอารมณ์รุนแรงเกี่ยวกับเรื่องเสน่หาราคะ ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนหลงตัวเอง เจ้าอารมณ์ใจร้อน เอ่อ มีความหึงหวง มีความดื้อรั้นเอาแต่ใจเย่อหยิ่ง โอ้ หลายอย่างเลย ไพ่ใบนี้เสมือนอารมณ์ล้วนๆ อ่า ดังนั้นแล้วอย่าลืมเป้าหมายของตนเองนะคะ ว่าการเข้าสู่โรงเรียนใหม่มหาลัยใหม่เนี่ย คือการศึกษาให้จบ ต้องมีสติและประคองใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหา และแม่หมอ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการเรียนอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ แม่หมอก็จะเปิดไพ่กองที่สองนะคะ ไพ่กองที่สอง ท่านใดที่เลือกไพ่กองที่สองไว้มาดูว่าโรงเรียนใหม่หรือมหาลัยใหม่สถานที่ใหม่ๆของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบนี้นะคะ คุณเนี่ยกำลังมีเป้าหมายอย่างสูงสุดเลย คุณมีกำลังใจที่ดีมากนะคะ กำลังเข้มแข็งเลยทีเดียวค่ะ เขาบอกว่าการเริ่มต้นชีวิตอย่างมีจุดหมายเนี่ย จะกระตุ้นให้คุณเนี่ยศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าทดลอง แล้วก็นำเอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณ โอ้โห สอดคล้องอีกแล้ว ไพ่ใบนี้เยี่ยมยอดมากๆนะคะ แล้ว คุณรู้ไหมว่าสถานที่ใหม่มหาลัยใหม่โรงเรียนใหม่ที่คุณจะไปเนี่ยทำให้คุณมีความเฉลียวฉลาด เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็มีทักษะฝีมือ เยอะแยะเลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นแหล่งที่ที่คุณอยากไปจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นสภาวะของไพ่ใบนี้นะ มันเป็นสภาวะของผู้ที่มีพรสวรรค์และพรแสวงสูง รวมถึงคุณมีพลังพิเศษ มีสัมผัสพิเศษเนาะ คุณเนี่ยไปที่แห่งนี้คุณจะได้เหมือน เอ่อ แหล่งขุมทรัพย์ แหล่งขุมทรัพย์ทางด้านปัญญาดีๆนี่เองที่คุณอยากได้มันมาเต็มที่นะคะ เขาเรียกว่าพรสวรรค์ของคุณนะ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์อยู่แล้วล่ะ รวมกับพรแสวงและพลังศรัทธาในตัวคุณเองเนี่ยค่ะ จะสร้างทักษะให้กับคุณได้อย่างต่อเนื่อง แสดงว่าที่ที่คุณจะไปเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ทำให้คุณเนี่ยสำเร็จในชีวิตได้อย่างคาดไม่ถึง และคุณไปแล้วคุณจะมีเหมือน จุดประกาย จุดประกายในชีวิตคุณอีกมากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ และ สิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ ที่คุณจะไปเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือน ทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วแล้วก็แตกฉานในหลายๆวิชา ก็คือทำให้คุณเป็นคนรอบรู้สารพัดเรื่องอะค่ะ และคุณก็จะเป็นคนเก่ง เป็นคนเอาตัวรอดเก่งนะคะ แต่ข้อเสียนิดนึงนะ ถ้าคุณไปอยู่ตรงจุดนี้แล้วอะคุณจะมีความรู้สึกที่เหมือนอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เบื่อง่าย อ่า แล้วก็ สับสนในตัวเอง คือคุณกำลังตามหาตนเองอยู่นั่นเองเนาะ ว่าจริงๆแล้วอะไรก็ดีไปหมด อันนั้นก็ชอบ อันนี้ก็ชอบ ก็ไม่รู้จะเอายังไง เมื่อไปณสถานที่ใหม่ๆตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สถานที่ที่คุณจะไปเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร ก็คือเป็นแหล่งรวมสิ่งที่คุณอยากรู้อยากค้นคว้า เป็นอะไรที่เหมือนคุณตักตวงได้ตลอดเวลาเลย และคุณมีความพอใจมากกับสถานที่ใหม่ที่คุณจะไป มหาลัยใหม่ โรงเรียนใหม่ ที่คุณจะไปเนี่ย คุณจะมีความพึงพอใจมากเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในนั้น เรียกได้ว่าทำให้คุณแบบตื่นเต้นได้ตลอดเวลาและสนุกกับมันค่ะ อ่า เปิดไพ่อีกสักใบหนึ่งนะคะ อ่า คุณจะไปเจอกับอะไรบ้างเนาะ ในรั้วมหาลัยใหม่ หรือโรงเรียนใหม่นะคะ คุณจะไปเจอกับอะไรบ้าง ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คุณจะไปเจอกับอะไรบ้างในโรงเรียนใหม่ สถานที่ใหม่ อย่างแรกเลย คือคุณจะไปเจอกับรักต่างวัยค่ะ อาจจะเป็นรุ่นพี่เราหรือรุ่นน้องก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคน แต่จะเป็นอะไรที่ไปเจอกับรักต่างวัย และคุณจะได้ไปพบกับสังคมที่คุณชอบเลยทีเดียวนะคะ คุณจะกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ คุณจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสถานที่แห่งนั้น และคุณจะเจอเรื่องราวใหม่ๆ รวมถึงความรักครั้งใหม่ด้วย ซึ่งเป็นรักต่างวัย และถ้าถามหาเรื่องของการเรียนว่าแล้วสังคมการเรียนคุณจะดีไหม คุณจะไปเจอกับเพื่อนที่ดีไหม คุณจะ สามารถประสบความสำเร็จกับที่นี่ได้ไหม แน่นอนค่ะ ได้ไพ่ใบนี้คือคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็สำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้ว คือคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและคุณจะได้สำเร็จกับเป้าหมายนั้นนะคะ คุณจะไปเจอเพื่อนที่ดี และเพื่อนเนี่ยจะพาคุณไปยังทิศทางที่ถูกต้องค่ะ อ่ะ กองที่สองจัดว่าดีอีกแล้วนะคะ สำหรับไพ่กองที่สามจะเป็นอย่างไร ใครเลือกไพ่กองที่สามไว้บ้าง ได้มาแล้ว อ่ะ มาดูกันว่ารั้วมหาลัยใหม่โรงเรียนใหม่จะเป็นอย่างไรบ้าง มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น แต่มันเหมือนเป็นจุดกำเนิดอะ เป็นจุดกำเนิดคือเหมือนระดับ เขาเรียกอะไรอะ เริ่มต้นแบบเล็กๆน้อยๆมาก ความเป้าหมายของคุณอะ มันยังไม่ใหญ่พอ ก็คือเหมือน อ่ะ ย้ายก็ย้าย ก็คือเหมือนกับว่าได้มหาลัยเนี้ย โอเค ไปก็ไป เรียนที่นี่ก็ได้ ไปที่นั่นก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือเป้าหมายของคุณยังไม่ใหญ่พอ และไม่ชัดเจนพอนะคะ แต่จุดเริ่มต้นเนี้ย มันคือเริ่มตั้งแต่ศูนย์น่ะ มันเริ่มต้นจากศูนย์ก็คือ เริ่มต้นจริงๆอ่ะ แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เหมือนยิ่งใหญ่ แต่มันเป็นเล็กๆน้อยๆ แต่ทั้งนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะนะคะ มันเป็นความเริ่มต้นที่ดี เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยล่ะค่ะ ที่จะเหมือนนำคุณไปเจอเรื่องราวใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ถึงแม้ว่าสังคมใหม่ของคุณอาจจะไม่มีความจริงใจมากนักนะ อ่า คุณเตรียมตัวที่จะเห็นแก่ตัวได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าสังคมใหม่คุณก็เป็นอะไรที่ต่างคนต่างอยู่เนาะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแข่งขัน ต่างคนต่างมุ่งมั่นในเรื่องของตนเอง คุณเนี่ยไปแบบว่าเบามากเลย คือสบายสบาย ไม่มีเป้าหมายใหญ่โต แต่เป้าหมายก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป แต่เป็นในลักษณะที่สบายสบาย อะไรก็ได้ ดังนั้นแล้วสังคมที่คุณจะไปเจอ คุณไม่แคร์ค่ะ คุณไม่แคร์ การเริ่มต้นของคุณ คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ เริ่มต้นจากศูนย์ ก็โอเค ก็ยินดี ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สภาพแวดล้อมที่คุณจะเจอก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชิลๆมากๆนะคะ แต่ก็เป็นที่ยอมรับว่าความจริงใจก็หามีไม่หรอกนะ กับมหาลัยใหม่ สิ่งที่คุณจะไปเจอใหม่ๆเนี่ย คุณก็ต้องเอาตัวเองรอดนะคะ ก็ไม่แย่นะ เพราะว่าคุณรู้สึกชิลๆอยู่แล้วล่ะ สบายๆนะคะ อ่ะ คราวนี้ มาดูไพ่ใบที่สองว่า อ่ะ แล้วคุณจะไปเจอกับอะไรบ้าง ในเมื่อสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ละ แล้วคุณจะไปเจอกับอะไรบ้างนะคะ อ่ะ แม่หมอก้อยเปิดได้ไพ่ใบนี้ โฮปค่ะ โอ้ ดีงามค่ะ คุณจะไปเจอคนอุปถัมภ์ เออ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ เพื่อนรุ่นพี่ หรือเพื่อนของคุณ คุณจะไปเจอกับคนที่อุปถัมภ์คุณ ช่วยเหลือคุณในทุกๆด้าน และทำให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากขึ้น ทำให้คุณจะประสบความสำเร็จในสถานที่แห่งนี้ ในมหาลัยแห่งนี้นะคะ ยิ่งอยู่ไปยิ่งมีความสุข ยิ่งอยู่ไปยิ่งแฮปปี้ ยิ่งอยู่ไปยิ่งรู้สึกสนุกสนาน ยิ่งอยู่ไปเนี่ยคุณจะมีเหมือนอาจารย์บ้างเพื่อนบ้างที่จะมาสร้างเป้าหมายให้คุณได้อย่างชัดเจนนะคะ คุณจะมีความความความหวังที่เหมือนชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ และไพ่ใบนี้ค่ะ คุณจะได้รับคนอุปถัมภ์จนทำให้คุณสำเร็จการศึกษา แล้วก็เป็นอะไรที่จบดีมาก เริ่มต้นจากศูนย์แต่จบที่หนึ่งร้อยนะคะเออจบหนึ่งร้อยไปถึงล้านกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องความรักคุณจะไปเจอยังไง คุณจะไปเจอความรักในรูปแบบที่เก็บไว้ในใจ อย่างเช่นไปแอบรักรุ่นพี่แอบชอบคนนั้นแอบชอบคนนี้นะคะ แบบไม่กล้าเปิดเผยไม่กล้าแสดงออก แต่ว่าคุณก็มีความสุขในรูปแบบนั้นแล้วเหมือนคุณเนี่ยค่ะก็มีความพึงพอใจที่จะแอบรักอยู่แบบนั้นแหละ ไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ อู้น่ารักมากเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่สามแสดงว่าคุณเป็นคนที่ชิลๆเป้าหมายก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ จากศูนย์ถึงร้อยถึงล้านนะคะ ก็จัดว่าโอเคเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดไพ่ ขอให้ทุกคนนำไปพิจารณาแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ